กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มาพบมาพ้อกันแล้วพ่อแม่พี่น้องกับช่องบ่าวขวัญ บ้านนา บ่าวขวัญกะหากสิได้ถ่ายคลิปพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่ามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องกะสิมีพายุเนาะ หรือว่าฝนฟ้าหั้นแหละ ฝนตกพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ฝนแฮงเนาะ พายุเข้า ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวขวัญก็ได้ของกินดีพ่อแม่พี่น้อง แบบว่า หลังจากที่น้องมวยเพิ่นบ่อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะมื้อนี้เบิดไป 300 กว่าพ่อแม่พี่น้อง ฝากเอื้อยเพิ่นหรือว่าฝากเจ้เพิ่นเนาะ ไปซื้อพวกของอยู่ของกินหั้นแหละ กะมีแต่ของกินเล่นเบิดพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าเฮากะถ้าซื้อของสดมาพ่อแม่พี่น้อง แบบเฮาก็บ่ได้ค่อยเฮ็ดเนาะ มันอยู่ผู้เดียวคือพี่คือน้องเฮ็ดหั้นแหละ จักสิเฮ็ดหยังขึ้นมา บางทีเฮากินข้าวกะแทบกินนำหลับนำ <laughs> กะมีขนมพ่อแม่พี่น้อง ขนมนี่ ยูโรเค้กเนาะ ขนมพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นขนมไส้สับปะรดนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เวลาบ่าวขวัญเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานยามมื้อเช้าก็สิได้กินพ่อแม่พี่น้อง พิเศษอีหลีคือของมักเฮา ลองกอง กะสิมีลองกองแล้วก็สิมีเงาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเงาะบ่าวขวัญกินเบิดแล้ว <laughs> เหลือแต่ลองกองที่มาให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง นานๆทีเนาะที่บ่าวขวัญสิได้กินแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่น้องมวยเพิ่นกลับบ้านไปเนาะ กะเฮากะโทรเล่นโทรหาพ่อแม่พี่น้อง โทรหาน้องมวยเพิ่น ยายกะลุกบ่ทันได้ว่าซั่น ส่วนบ่าวขวัญเองกะสู้งานต่อไปพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดต่อไป อันนี้กะสิไว้กินยามเช้าพ่อแม่พี่น้อง เวลาเฮาตื่นประมาณตื่นตี 5 พ่อแม่พี่น้อง ตื่นตี 5 กะสิได้กินฮองท้องเนาะ ก่อนเฮ็ดการเฮ็ดงาน กะสิขออนุญาตไว้นี่ก่อนพ่อแม่พี่น้อง พิเศษอีหลีคือตัวนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยเพิ่นแบ่งมาให้ อันนี้สิเป็นน่องไก่เนาะ แล้วกะตำขนม ตำลูกชิ้น กินกับขนมจีนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญกะหาสิได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง เพราะว่ามันฟ้าเหลื่อมฟ้าแตกพ่อแม่พี่น้อง ฝนฟ้าอากาศเนาะ มาจัดกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ยามดึกๆ เข้ากันเลยอะ แซ่บเลยพี่น้อง อันนี้คือเจ๊เพิ่นเอาแบ่งมาให้พี่น้อง ขนาดยามดึกๆ มื้อเช้าสู้งานต่อ ได้กินของแซ่บๆ นี่พ่อพี่น้อง คิดฮอดอันทางบ้านเนาะ แล้วก็คิดฮอดน้องหมวยเพิ่น ถ้าเป็นตำแนวนี้นะ เพิ่นมัก พ่อพี่น้อง น้องหมวยเพิ่นมัก เพิ่นมักกินตำเนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อพ่อแม่พี่น้อง คันบ่ใส่มือมันกินบ่แซ่บ ยามได้ของกินแซ่บๆ พ่อแม่พี่น้องก็คิดฮอดอันลูก คิดฮอดเมียเนาะ แล้วก็คิดฮอดพ่อกับแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญมาอยู่นี่เนาะ แทบสิบ่ได้ซื้อกินพ่อแม่พี่น้อง แบบว่าคันเฮาซื้ออันของกินแนวแซ่บๆ มาก็แบบคิดฮอดทางบ้านนั่นแหละ มันก็ตำเนาะ เพราะว่าทางบ้านก็ยังรอเฮาอยู่พ่อแม่พี่น้อง เฮามาหาเงินก็ตั้งใจหา ขนาดกลางคืนกลางวันก็ยังมี ก็มี FC พี่น้องเพิ่นถามเข้ามาว่า น้องหมวยสิได้กลับมาอยู่นำบ่าวขวัญบ่ เพิ่นมาทำงานนำบ่าวขวัญบ่ บ่ได้กลับพ่อแม่พี่น้อง ให้บ่าวขวัญนั่น ให้เพิ่นดูแลทางบ้านเนาะ ตากับยายเพิ่นก็บ่แข็งแรง แล้วก็เอาลูกพร้อม บ่าวขวัญหาเงินคนเดียวพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าเพิ่นบ่ได้กลับมาเนาะ มีแต่บ่าวขวัญ ของกินน่ะแซ่บเลยพี่น้อง แต่ว่าเวลาเฮากินไปมันก็สิตำไปเนาะ เพราะว่าที่บ่าวขวัญอยู่ฟาร์มเก่า พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ว่าเฮาสิกินกับน้องมวยเนาะ แล้วก็มันก็สิแซ่บนะ แต่ที่นี่มากินคนเดียวแล้วก็ของแซ่บๆ นี่ก็คือจะว่า <laughs> แต่ปกติแซ่บได้พ่อแม่พี่น้องนะ จะได้ก็ทำใจเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่จักแมงวัน บ่จักยุงบาดนี้ มีไผเคยเป็นคือบ่าวขวัญบ่พ่อแม่พี่น้อง ที่มื้อวานนี้เนาะ มื้อวานนี้บ่คือมื้อซืนนี้ ที่บ่าวขวัญกินนั่นหมากสะตอพ่อแม่พี่น้อง กินหมากสะตอแล้วเฮาไข้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบว่ามันเหม็นเนาะ แต่บ่าวขวัญคิดว่ามันสิแซ่บแหละ สิคิดว่ามันคล้ายๆ หมากกระถินพ่อแม่พี่น้อง พอกินไปแล้วก็เฮาปวดหัวเนาะ เป็นไข้เลยพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นตำมีแต่ลูกชิ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง หลายขนาด มีแต่ฮอทดอกกับหมูยอ เกือบแข้วหัก ทางนี้พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกแทบทุกวันเนาะ บ่าวขวัญกะเริ่มหาคนกินแต่ลูกชิ้นนะบาดนี้ เพราะมันเหลือแต่บักพริกกับบักเล่น แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอื้อยเพิ่นเฮ็ดคักเลย สุดยอด เผ็ดบาดนี้ สำหรับอันนี้พ่อแม่พี่น้อง ก็สิเป็นกระติกน้ำเนาะ ทางพื้นเฮาใส่น้ำแข็งพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เป็นโต๊ะอาหารของเฮาแน่ แล้วก็อันนี้สิเป็นพวก ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน อันนี้สิเป็นกระดูก พ่อแม่พี่น้อง อันนี้สิเป็นน้ำแข็งเนาะนี่ เพราะว่าเฮาซื้อน้ำแข็งมาไว้ สิเป็นน้ำแข็ง อันนี้เฮ็ดเวลาเฮาถ่ายคลิป เฮาก็เอาเฮ็ดเป็นโต๊ะกินข้าวพี่น้อง สินอนหลับอยู่บ่บาดนี้ มันสิบ่เคี้ยวลุกมากินซะบ่ มีแต่ของแซ่บๆ ตัวนี้แหละตัวมักแฮงพ่อแม่พี่น้อง ลองกองเลยเนาะ แต่น้องมวยเพิ่นบ่ค่อยกินดอกลองกอง เพิ่นกินอันพวกเงาะ พวกอันเงาะ แล้วก็องุ่น แต่เฮามักลองกอง บ่าวขวัญก็สิได้นอนแล้วพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้อยู่คนเดียวก็แนวนี้แหละเนาะ ฝนตกมานี่ก็ได้ยินเสียงแมงจีซอน หรือว่าอึ่ง พ่อแม่พี่น้อง อึ่งก็หลายทางบ้าน ทางฟาร์มบ่าวขวัญอยู่เนาะ มีทั้งอึ่ง ทั้งหนู แล้วก็พวกแมงจีซอน พ่อแม่พี่น้อง นกหนูหลายขนาด บ่าวขวัญก็บ่ได้มีเวลาไปหาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ปกติคันน้องมวยอยู่หั้นอาจจะมีเวลาเนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงาน พ่อแม่พี่น้อง มันก็มีผู้หนึ่งจับกล้อง ผู้หนึ่งอะนะ ก็สิได้ถ่ายพี่ให้น้องเบิ่ง แต่อันนี้เนาะ บ่าวขวัญอยู่คนเดียว พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบ่มีผู้จับกล้องให้เนาะ ก็เลยบ่ได้ไปไส แบบว่าเฮาเฮ็ดงานแล้วก็กินข้าว กินข้าวแล้วก็แทบหลับเนาะ นอนเลย นอนคานพาข้าวตอนเที่ยงก็ได้ บางทีบ่าวขวัญบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง แบบว่าเฮากินข้าวแล้วเฮาก็หลับเลยพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สู้ จั่งใดก็สู้ต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ พ้อกันโอกาสพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ ย้านนอนบ่หลับเลยมื้อนี้ สบายดี